สรุปข่าวสโมสรเชลซีเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าเรามาเริ่มเปิดตัวกันด้วยที่ข่าวนี้เชลซีเปิดตัวกีอูเซ็นสัญญาห้าปีเลยนะโดยการนี้ทางด้านของเชลซีออกแถลงการยืนยันได้ตัวมาสกีอูกองหน้ารายใหม่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งหอกวัยสิบแปดปีรายนี้กลายมาเป็นเป้าหมายของเชลซีหลังจากที่มีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าสิงครามเชลซีเข้าหานักเตะซึ่งการเจรจาดำเนินการไปได้ด้วยดีเป็นอย่างมากเพราะกีอูเนี่ยเปิดทางย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทีมดังจากลอนดอนออกแถลงการยืนยันในการคว้าตัวกีอูเข้าสังกัดเป็นระยะเวลากว่าห้าปีพร้อมเงื่อนไขในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลมันเป็นความรู้สึกที่น่ายินดีเป็นอย่างมากในการที่จะเซ็นสัญญากับเชลซีและผมเจอปัญหาในการนอนหลับมาก่อนที่นี่เพราะผมตื่นเต้นที่สุดแล้วผมฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าจะลงเล่นให้กับหน้าของเวทีพรีเมียร์ลีก ตอนนี้ผมมีโอกาสมาอยู่ที่เชลซีแล้วและผมก็ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะประสบความสำเร็จร่วมกับสโมสรตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าสิงครามเชลซีจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับทางด้านของบาร์เซโลนาเพียงแค่หกล้านยูโรในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ หาได้ยังไงเสริมทัพไม่รอใครเชลซีคว้าดาวรุ่งบาร์เซโลนานักเตะลั่นขอโทษในความสำเร็จในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของทางเชลซีนะฮะ ขยันสร้างขุมกำลังให้แข็งแกร่งพร้อมที่จะลุยในศึกซีซั่นใหม่ล่าสุดเซ็นสัญญากับทางด้านของมาสกิลหัวหอกอนาคตไกลจากทางด้านของบาร์เซโลนามาร่วมทัพด้วยสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โดยงานนี้นักเตะเปิดใจสุดตื่นเต้นได้ย้ายตามฝันในการค้าแข้งในลีกสุดๆเมืองผู้ดีพร้อมตั้งเป้านะฮะนำทีมโกยความสำเร็จในครั้งนี้ให้จงได้ โดยงานนี้ทางด้านของทางเชลซีนะฮะสโมสรพ่อบุญทุ่มแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินเครื่องในการเสริมทัพไม่รอใครล่าสุดคว้าตัว มาสกิลกองหน้าดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเซ็นสัญญายาวห้าปีพร้อมออปชั่นหนึ่งปีโดยสิงโตเงินครามเชลซีแสดงความสนใจอยากได้ตัวหอกแห่งอนาคตวัยสิบแปดปีซึ่งซัดไปมากถึงสองประตูจากการลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ทัพเจ้าบุญทุ่มมาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ และสุดท้ายก็ยอมจ่ายค่าสัญญาจำนวนกว่าหกล้านยูโรหรือราวประมาณสองร้อยสามสิบสี่ล้านบาทในครั้งนี้เพิ่มเติม ซึ่งกิลเนี่ยเปิดใจอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์สิงห์บลูมันทำให้ผมมีความรู้สึกเป็นอย่างมากเลยนะที่ได้เซ็นสัญญากับ chelsea ผมเนี่ยแทบจะไม่หลับไม่นอนคืนก่อนหน้านี้เดินทางมาที่นี่ผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่คือความฝันของผมในการเล่นพรีเมียร์ลีกประสบความสำเร็จในอังกฤษตอนนี้ผมเองนั้นก็มีโอกาสได้ร่วมทีม chelsea และผมจะทุ่มทำงานให้หนักที่สุดเพื่อที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสรผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากในการเริ่มต้นนั่นก็คือผมต้องปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวให้จงได้ซึ่งผมมั่นใจนะว่าเป็นเรื่องง่ายอย่างแน่นอนในครั้งนี้ โดยแน่นอนว่าผมเนี่ยอยากจะคว้าแชมเปี้ยนลีกและก็พรีเมียร์ลีกกับทางด้านของ chelsea โดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยอยากที่จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะฮะด้วยการยิงประตูให้จงได้เยอะๆในครั้งนี้ผมอยากที่จะกลายเป็นหัวหน้าอาหน้าตัวเป้าที่เก่งที่สุดในโลกในครั้งนี้กิลกล่าวระบุปิดท้ายเอาไว้ อะไรยังไงฮอนขอตอบแทนก็แล้วกันหลังเซ็นสัญญาถาวรกับทางด้านของสาริกาดงโดยงานนี้นิวคาสเซิลเซ็นสัญญานะฮะถาวรกับทางด้านของรูอิสฮอลแบ็กซ้ายดาวรุ่งในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเป็นไปตามเงื่อนไขภาคบังคับหลังยืมตัวจากทางด้านของ chelsea ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาบนเว็บไซต์ของสโมสรนิวคาสเซิลยืนยันการซื้อขาดฮอลจาก chelsea อย่างเป็นทางการแล้วเป็นการเปิดเผยเพียงแค่เป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวและไม่ได้มีการเปิดเผยค่าตัวในการย้ายทีมของแบ็กวัยสิบเก้าปีรายนี้กันอีกด้วยผมภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะที่สามารถต่อยอดผลงานจากที่ฤดูกาลที่แล้วและก็เดินทางต่อไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแฟนๆผู้จัดการทีมสตาฟเพื่อนร่วมทีมและทุกคนที่สามารถเดินสโมสรเนี่ยทำให้ผมนั้นรู้สึกอบอุ่นผมจึงอยากตอบแทนความเชื่อใจที่พวกเขามีให้กับผมฮอนเนี่ยที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็กองกลางลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลไปแล้วมากถึง ยี่สิบสอง เกมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าหนักไปทางเป็นตัวสำรองเสียส่วนใหญ่นะฮะภาพรวมดูเหมือนจะไม่ดีพอที่ทางด้านของ The Magpie จะทุ่มเงินระดับ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ เพื่อจะซื้อขาดอย่างไรก็ตามเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเป็นเงื่อนไขภาคบังคับตามการรายงานของสื่อระบุเลยนะว่านิวคาสเซิลจะต้องจ่ายให้กับทางด้านของ chelsea จำนวน ยี่สิบแปด ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีก เจ็ด ล้านปอนด์สำหรับการซื้อขาดดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีรายนี้ อะไรยังไงบาเยิร์นโอเคออปชั่นเสริมดีลโอริเซ่คาดเป็นทางการในเร็ววันนี้ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกตอบตกลงเงื่อนไขในการเพิ่มเติมในดีลในการคว้าตัวไมเคิลโอริเซ่ปีกดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งผลให้การย้ายทีมเป็นทางการมีสิทธิ์เกิดขึ้นในเร็ววันนี้โดยบาเยิร์นมิวนิกตอบตกลงเงื่อนไขเพิ่มเติมในดีลในการคว้าตัว อาหน้าของไมเคิลโอเรเซ่ปีกดาวรุ่งจากด้านของฝรั่งเศสจากคริสตัลพาเลซเป็นที่เรียบร้อยส่งผลให้การย้ายทีมอย่างเป็นทางการมีสิทธิ์เกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนซึ่งอันนี้อดีตเด็กปั้นอาร์เซนอล chelsea และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มาแจ้งเกิดให้กับทีมชุดใหญ่คริสตัลพาเลซโดยเฉพาะในฤดูกาลล่าสุดที่กดไปมากถึง สิบ ประตูจากเพียงแค่ สิบเก้า นัดเท่านั้นทำข้อตกลงในสัญญาส่วนตัวกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกได้ตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วโดยโอริเซ่เนี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะได้ย้ายสู่ทีมมหาอำนาจฟุตบอลเยอรมนีไปเล่นภายใต้กุนซือคนใหม่แวงซองกอมปานี แม้ว่าในขณะเดียวกันจะมีหลายทีมหัวแถวของพรีเมียร์ลีกสนใจอยู่ก็ตามทีกระนั้นการที่ดีล มีความล่าช้าเนื่องจากว่ามีรายละเอียดบางประการที่ต้องการผ่านการทำข้อตกลงจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแม้ว่าบาเยิร์นจะตกลงทุ่มค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับพาเลซแล้วก็ตามทีล่าสุดทางเดอะซันระบุนะว่าในสุดดีลนี้ก็กำลังลุล่วงด้วยดีเมื่อบาเยิร์นอนุมัติแล้วถึงการใส่ออปชั่นส่วนตัวในการส่วนแบ่งค่าตัวการของการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ให้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซในครั้งนี้โดยบาเยิร์นเปิดไฟเขียวให้กับรายละเอียดในส่วนนี้โดยตกลงจะมอบส่วนแบ่งค่าตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับพาเวรชหากถึงวันที่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ย้ายออกจากด้านของอาริอันส์อารีนาในอนาคตสำหรับหน้าของโอริเซ่ทิ้งสถิติกับหน้าของพาเรตไว้ที่การยิง สิบหก ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด เก้าสิบ นัดขณะที่ทีมชาติยังไม่เคยเล่นกับฝรั่งเศสชุดใหญ่มาก่อนเลยภายหลังจากที่ลงสนามชุดเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ปีมาทั้งหมด เจ็ด เกมยิงได้ หนึ่ง ประตูด้วยกันในครั้งนี้ ไร้ทีมยื่นซื้อสื่ออิตาลีเปิดเผยนาโปลีตั้งค่าตัวดาวยิงตัวเก่งโอซิมเฮมแบบมหาโหดเลยนะโดยสื่ออิตาเลียนอย่างทางด้านของกาเซต้าเปิดเผยว่าในขณะนี้นาโปลียังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นจริงเป็นจังในการขอซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮมจากทีมใดเลยด้วยเหตุที่ทางสโมสรตั้งค่าสัญญาดาวเตะรายนี้เอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยนะโดยสถานการณ์สวนทางกับช่วงตลาดซัมเมอร์เปิดทำการใหม่ๆนะฮะซึ่งโอซิเมนเนี่ยนับเป็นดาวเตะเนื้อหอมที่ทุกสโมสรบนโลกใบนี้อยากได้ไปยืนค้ำไปแดนหน้านอกจากนี้ยังมีการรายงานข่าวอีกนะว่านาโปลีก็อาจจะตกที่นั่งลำบากเหมือนกันหากว่ายังคงต้องแบกรับค่าเหนื่อยของโอซิเมนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้โดยก่อนหน้านี้มีทั้งทางด้านของเชลซีอาร์เซนอลและก็ Manchester United ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็อีกหลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮมก่อนที่เจ้าตัวจะจบประกาศต่อสัญญากับนาโปลีไปถึงช่วงปี สองพันยี่สิบหก โดยทีมต้นสังกัดนะฮะยอมทุ่มทุนจ่ายค่าเหนื่อยให้เป็นสองเท่าของสัญญาฉบับเดิมและก็มีการตั้งค่าจิตสัญญาของดาวเตะคนนี้เอาไว้สูงมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จึงเป็นเหตุให้บรรดาทีมน้อยใหญ่ต่างเบนเข็มออกไปหาตัวแทนกองหน้าคนอื่นที่มีราคาค่าตัวถูกกว่าแม้แต่มหาเศรษฐีจากลีกซาอุดิอาระเบียก็ยังไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินก้อนมากขนาดนี้เช่นเดียวกันโดยค่าเหนื่อยของวิกเตอร์โอซิมเฮมที่ประมาณ เก้า ล้านปอนด์ต่อปีอาจสร้างความลำบากใจในการบริหารในการใช้เงินของนาโปลี ในระยะยาวได้ ซึ่งออเรลิโอ เดอะลอเรนติส ประธานสโมสรก็รู้ดีว่านี่คือภาระของเขา และจำเป็นจะต้องปลดทิ้งให้ได้ไวที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา จึงมีข่าวนะว่านาโปลีเองก็พร้อมจะหั่นราคาค่าตัวของโอซิมเฮนลงไป เพื่อจะดึงดูดเหล่าบรรดาสโมสรให้กลับมาสนใจกันอีกครั้ง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนติดต่อเข้ามาอย่างเป็นทางการเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันกุนซือคนใหม่อย่างอันโตนิโอคอนเต้ก็ดูอยากจะได้ตัวโรเมลู ลูกากูจาก chelsea มาร่วมงานมากกว่า แต่ทางฝั่งทีมสิงห์บลูเองก็ไม่ยอมลดราคาค่าตัวของพี่ตู้ลงเช่นกัน ทำให้ดีลระหว่างนาโปลีและก็ chelsea ยังคงไม่มีความคืบหน้าสักที แถมเสาแววล่มมาสักพักใหญ่แล้ว ดังนั้นต้องรอดูกันต่อไปนะว่าสุดท้าย มหากาพย์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนจะไปจบลงที่ตรงไหน หรือถ้าหากว่านาโปลีไม่ยอมลดราคาลงอีก พวกเขาอาจจะต้องเก็บดาวเตะรายนี้ไว้ใช้งานต่อไป จนกระทั่งเสียแบบฟรีๆในช่วงหมดสัญญาในครั้งนี้ก็เป็นได้ และข่าว chelsea ช่วงเช้าของวันที่ สอง กรกฎาคมก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกับซีทุกท่านติดตามกันต่อไปกับ